ทีมเทพธิดาภูมิใจเสนอ RoV Veera ให้เสียงภาษาไทยโดย คุณอะตอม นะจ๊ะ ฮัลโหลสวัสดีจ้ะยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ทีมเทพธิดา channel ที่เดิมอยู่กับคุณอะตอมนะจ๊ะ นี่เลยนะ คู่รักสุดหวานนะจ๊ะ วีล่ามาหรอก วันนี้เราก็จะมารีวิวเรพาสซีซั่นที่ 29 กันนั่นเองจ้านี่ก็เปิดแล้วก็ได้ skin ของวีล่ากาลีนะ แล้วก็ถ้าเล่นไปถึงเลเวล 60 ก็จะได้ skin ของมาล็อกนั่นเองจ้า มานี่ สวยไหมล่ะ skin ของ veera นะจ๊ะ เป็นสีม่วงเป็นธิดาซาตานมาก มีความเป็นธิดาซาตานธิดาซาตานนะครับ สวยมากนี่เปลี่ยนสี skin เป็นสีชมพูฟรุ้งฟริ้งเปลี่ยนให้เป็นสีชมพูพาสเทล
You handle this?
<laughs> Can you handle this <laughs> จะรับมือไหวหรออันนี้นะ นี่ก็บอก skin นี้ของ อะไรนะวีล่านะ แล้วก็ skin ของกาลีนะ
This is a game you can't afford to lose.
This is a game you can't afford to lose นะคะก็เป็นแบบ skin นี้ก็มีความเป็นแบบหน้าเทาอีกแล้วนะจ๊ะกาลีหน้าเทาอีกแล้วนะจะเป็นแมงมุมดำนะ เป็นแบบ Black Mamba Black นะ Black Spider แมงมุมดำมานี่ค่ะ สวยมากคือเล่นมาทั้งเกมอัดได้2 นาทีตลกมากเธอแต่ที่ฉันเล่นดีมาก ก็อัดคลิปไม่ได้ค่ะ หลอกมาก มีความหลอกมากนะ บักตะลักตักแตกอะไรของมันก็ ยิ่งตุ้ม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 ก็สวยนะ กาลี support นะคะ เออเอา นี่ค่ะ ล้างค่ะพอ ทำอะไรได้ เจอล้างค่ะ เจอแม่ล้างมานี่ ยิ่งเอ้าตำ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 หนูไม่ได้ไม่ได้ มาสิแวนมาสิเอ้าตีใครวัน ตายไปเลยจ้า มาห้าวดองดีนัก เกมพลิกตะลิติ๊กตอกอีกแล้วจ้า กาลีแทงออกของซับ มายิงเอ้าปัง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  จัก นี่ตายไปเลย ไงล่ะห้าวดองดีนัก จบเกมสวย legendary สวยๆก็เกมนี้ก็ชนะไป สวยๆมงต้องลงอยู่แล้วป้าทั้ง sup ทั้ง kill ขนาดนี้นะจ๊ะ ก็ skin นี้ก็มีความสวยมีความเป็นแบบ ดำเทาหน้าเทานิดนึงนะในรูปนั้นหน้าไม่เทานะแต่ในเกมคือหน้าเทา หน้าเทาอยู่ ก็มีความหน้าเทา แต่เทาแบบสวยๆน่ะ ไหม คาลี่ สวยนะจ๊ะ skin นี้ ทีนี้เราก็ไปดู skin ของ veera กันเลยจ้า ดูสิ เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนุ่น โอ้มงไม่ลงจะงงมากฮะนี่ เอา ดีดี <laughs> เจอดีดีเอามาปาดลีฉันสิปาดลีฉันสิปาดลีฉันสิ มานี่ มา ตายแล้วหนึ่ง ดีดี ดีดีตายไปเลยจ้าอันนี้เป็น skin ม่วงๆนะจ๊ะ คิวซอง ยิง จะได้ไหมดู ดีดี เรียกมาหลอกดีๆตายไปแล้ว อ๋อใครนี่มันห้าวดองดีนะเข้ามาในดงทีนมาก ยีหน้าตะครียิงมัน ได้ไหมได้ไหมดูสิ หย่อนมานี่หย่อน ไม่ใช่ ยิงซะดีๆ1-5นะเกม มาแล้วอ่ะดีดี นี่รอจกตับผู้ชายในพงหญ้าโอ้ไม่ไม่ไม่ ตุยเย่ไปแล้วไปดักตีผู้ชายในพงหญ้าซึ่งเขาสวนกับตายห่าไปเลยจ้าฮะ เอามาแล้วกระโดดมาอีมาแล้วกระโดดมา ให้ดีๆเร็วๆเอาให้ดีๆ เอาดีๆตายไปแล้วเอามา เอา สวนได้เวลาสวนค่ะ มา ล็อกชิววีล่าล็อกชิวมีไหมเคยเจอปะนี่ไง วีล่าล็อกชิวล้วงฉันดีนักล้วงฉันจนกีแหกแล้วเหมือนสิดีดีเขาไม่ตาย ดูดิมา วีล่าล็อกชิวนะ มาล้วงไม่ได้เลยสิล้วงใครไม่ได้เลยสินี่แน่ วิ่งก็ไปกลางดงตีนในใจเขาตีมีล็อกชิว ได้ใช้ครั้งเดียวไม่ถึง10 นาทีคุ้มไหมเนี่ยซื้อล็อกชิวตะลิวติวติวมาเนี่ย มันหน้ามันหัวนกจริงๆค่ะ โชว์ความสวยอยู่หน้าบ้านเขาแล้วก็กลับมา ทีนี้ไปดู skin สีพาสเทลกันโอ้สวยมาก มาแล้วเด้อวีล่า สาว veera พาสเทลเอา veera ออกของ sup ค่ะมา ไม่มีใคร sup เดี๋ยว sup เองแม่ sup เองจ้ามา วีล่าครับ วีล่าออกของ sup เอา อันกาลีก็ออกของ sup เอาเมื่อกี้ ออกเมื่อกี้ก็ออกล็อกชิว มาสิ เก๋ๆอยู่เรกา มา ตรงกลางทำอะไรกันอะไม่รู้ อ๋อไม่อย่าไปทิ้งกี่ฉันไม่อย่าไปรุมฉันไอ้นี่เลยดีดีเข้ามานี่ตายซะสังหารมัน โดนสังหารคืน ตาย ตกใจเบ้ออยู่ในป่าโดนเสียบหลีตายห่าไปเลยจ้ามานี่ มาที่หลีฉันดีทั้งชีวิตไอ้ผู้ชายพวกนี้นี่ออกรองเท้ากันกระสุนไปเลยออกรองเท้าโซนิกโบท รองเท้ากันกระสุน มา ดีดีมันนาตยาหน้าเทาไหมมานี่ มาแทงฉันเหรอจ้าดีดี ดีดี มาโซนิกบูทค่ะโซนิกบูทมาแล้ว เอานาตยามันห้าดงตายไม่เถอะ เอามันจากบาทดู มันนี่มันไปใส่มันไปใส่เดี๋ยว นี่มันห้าวดอกนี้นักเอาคืน นี่แน่หน้าเทาดีนะ <laughs> นางนอนนายนางถือนอนนายมานะเอาตายไปซะนี่ไง ดูสิฉันเอาอะไรฉันจะออกของซับใช่ไหมใช่แล้วฉันจะออกมาเถอะ อะไรนะมาเธอออฟเจเนซิสแม้อันสุดท้ายนะไม่รู้ชื่ออะไรจำไม่ได้เอาไปอ่านเอาเลยเอา มา เพิ่มพลังออร่าความร้านค่ะมาเป็นเพราะฉันชื่อ veera นี่เอานี่เพิ่มออร่าค่ะมารังสีออโรรามานี่เอาจริง ตายซะตายซะ ดีดีนี่แน่นี่ไง มา ออกรังสีออโรราเพิ่มพลังโจมตีให้แก่เพื่อนค่ะเพิ่มกระเดาะและเพิ่มพลังโจมตีใช่ปะ จีดี จีจีจีดีดิสจีดีดิสไม่ตายป้าด ดวง ชะตามีไม่ขาดเอาอย่ามายุ่งกับฉันไปแท่งหลีเรื่องเดียวไปอย่ามายุ่งกับฉัน เอา ไม่มันไม่ห้าวดองเอา นี่ สปอร์ตวิ่งหนีค่ะ ซาโซน้ำทีสปอร์ตวิ่งหนีเอา ดีดีนี่แน่ เอาอุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่นาตยาหน้าเทารอดตายอย่างหวุดหวิดอย่างมีความเป็นปาฏิหาริย์มาก ยังไงล่ะ ห้าวดองดีนะดูซิไม่ตาย <laughs> Beg for mercy ร้องขอชีวิตสิมานี่อ้อนวอนร้องขอชีวิตสิ จีดีกลับบ้านก่อนมานี่ มา มีความเป็นพาสเทลมากค่ะสวยนะ มีความสวยหน้าไม่เทาด้วยหน้าขาวตาไม่บอดด้วย skin เนี่ยตายซะหน้าเทา นี่แน่นันตยาหน้าเทา Beg for mercy <laughs> อ่อนสลัดไปแล้วค่ะมานี่ ดีดี เออ มา เล่น veera ต้องอยู่ในป่าในพงใช่ปะ แอบซุ่มในพุ่มไม้แล้วก็ รอ นี่ไงดีดีมานี่ หายดีดีมานี่ฉันอุตส่าห์ flicker มา ไม่ฉันจกตับซะดีๆ มานี่จกตับผู้จกตับฉันสิได้ไหมได้ไหมโอ้โหไกลไปลูก ดีดีโอ้โห นี่เอา ละอองยุงไปกัดจกตับเฉยได้เมื่อกี้ได้เมื่อกี้ได้เมื่อกี้ได้ ดีดีได้เอา โอ้โอ้ดีดีจะดีไปไหน เออเอา ดีดีจี๊สดีได้หนึ่งตัว เออ ฉันก็ว่าอ๋อ buff ใช่ไหมฉันจะออกไอ้นี่ไงโล่ buff ออร่าเออฉันก็งงอยู่ฉันว่าฉันได้ buff มาจากไหนงงเอ้างงตัวเองตลกมากเอา ดีดีมานี่ หายดีดี flicker จิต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  เอาอย่ามารักฉันอย่ามาบอยฉันไม่อย่ามายุ่งกับฉันฮะดีดีอย่ามายุ่งกับฉันโอ้ตายไหมมาเออจุดจบคนบงตายไปแล้วจ้าด้วยความห้าวดองจะวิ่งไปตีผู้ชายตายห่าเลย เอาฆ่ามัน ฆ่ามัน โห อย่าบอกนะว่าจะจบเกมแล้วให้ฉันเข้าเฟรมก่อน เพื่อนจบเกมไปแล้วโอ้ยตายแววแววแววจ้าก็จบไปแล้วสำหรับการรีวิวและพาร์ทซีซั่นนี้เป็นอย่างไรบ้างถูกใจกันหรือเปล่าถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ก็ได้นะจ๊ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่า bye bye จ้า